สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ stylechonneeh กับกุ้งกิ้งแล้วนะคะในวันนี้ค่ะ อย่างที่เห็น title กันนะคะ วันนี้กุ้งกิ้งจะมา Unpackage จากนี่เลย จึ้ง Sephora นั่นเองนะคะ Sephora Online โอเค ก่อนที่เราจะมาเปิดถุงนี้ดูกันนะว่ามีอะไรในถุงนี้บ้างนะคะ ก็จะมาพูดกันถึง Sephora Online ก่อน เพื่อนๆทางบ้านอาจจะได้รับทราบกันมาบ้างแล้วนะคะว่า ตอนนี้เรามีเว็บไซต์ Sephora ของประเทศไทยแล้วนะคะ บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้วันนี้ยุงี้ก็จะขออนุญาตพูดให้ฟังนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะสาวๆทางบ้านเพื่อนๆทั้งหลายนะคะ จะอยู่ซอกมุมไหนในประเทศไทยก็สามารถ Shopping ที่ Sephora ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ผ่านทาง Sephora Online นั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เขามีเว็บไซต์แล้วเนาะแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรใน Sephora ก็ต้องเข้ากรุงเทพใช่ไหมคุณกี้ก็เป็นคนหนึ่งนะคะว่าเวลาอยากจะ Shopping เครื่องสำอางบางอย่างที่มีเฉพาะใน Sephora ต้องไปที่กรุงเทพนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องไปแล้วจ้า สั่งผ่านที่บ้านได้เลยแค่คลิกคลิกคลิกเขาก็จัดส่งถึงบ้านเลยนะคะ ซึ่งเขาพร้อมจะจัดส่งฟรีทันทีนะคะ เมื่อช็อปครบ 699 บาทขึ้นไปอู้ก็ไม่แพงนะ ปกติเครื่องสำอางเราชิ้นหนึ่งก็มากกว่า 699 บาทอยู่แล้วจริงไหม พบกับแบรนด์ Exclusive มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Tarte Becca โอ้ตอนนี้กำลังฮิตมาก ๆ เลยนะคะ Marc Jacob Beauty Urban Decay แล้วก็ Zoeva นะคะ แล้วก็ยังมีแบรนด์อีกมากมายเลยที่จะทยอยเข้ามาเรื่อย ๆ นะคะ ตลอดทั้งปีเลย สิ่งที่วิ่งจะเปิดให้ดูในถุงนี้นะคะ เพื่อนๆ คนไหนถ้าเกิดแบบหลังจากรับชมแล้วเนี่ยสนใจอยากจะไปช็อปตามนะ ก็สามารถเข้าไปช็อปได้เลยค่ะ คือแน่นอนจะมีวางขายที่ Sephora Online ทุกตัวอยู่แล้วแน่นอนนะคะ ในถุงใบนี้แต่ว่าทางช็อปเนี่ย ก็จะมีทุกแบรนด์เหมือนกันยกเว้น Zoeva อย่างเดียวนะคะ ที่เป็น Exclusive ออนไลน์มีวางขายเฉพาะที่เว็บไซต์ sephora.co.th เท่านั้นนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะไหนๆก็พูดถึง Sephora แล้วก็คงจะมายั่วน้ำลายให้สาวๆเนี่ยอยากไปช็อปกันเนาะคุณนี้ก็มีโค้ดที่เมื่อเพื่อนๆนะคะช็อปครบ 699 บาทขึ้นไป ก็จะได้รับของแถมจาก Sephora ไปใช้ฟรีๆด้วยนะคะกุ้งยิงจะทิ้งโค้ดไว้ด้านล่างนะ แล้วก็จะทิ้งลิงก์ในการ Shopping ของ Sephora Online ไว้ด้านล่างที่ description box ด้วยสามารถเข้าไปคลิกได้นะคะ โค้ดก็คือ TLX_CHON TLX_chon นะคะ ก็ถ้าเกิดสนใจฟังไม่ทันยังไงก็กดอ่านที่ description box เลยนะคะคุณกีทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วย โอเค สิทธิ์ในการที่จะรับของแถมในการใช้โค้ดของกุ้งกิ้งนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมจนถึง 11 เมษายนนะคะ หรือไม่ก็จนกว่าสินค้าจะหมดนั่นเอง อย่าลืมเข้าไปช็อปกันเยอะๆนะจ๊ะ โอเค มาถึงเวลาสำคัญอันตื่นเต้นแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดถุงให้ดูกันนั่นเอง สิ่งแรกที่ได้มานี้ก็คืออันนี้เลยตะเด้ Sephora Collection นะคะ Sephora Cream Lip Stain เป็นสี 01 Always Red นะคะ ตัวนี้ตรงนี้เคยได้ยินมาเหมือนกันว่า เนื้อสีค่อนข้างดีนะ แกะลองเลยดีกว่า ไม่มีกลิ่นอะไรนะโอ้ ก็เป็นสีแดงแบบเจ้มจ้นแบบนี้เลยนะคะ Cream Lip Stain ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 470 บาท เป็น lip liquid นะคะ ที่กำลัง in trend มากเลยตอนนี้ อย่างที่ 2 ตัวต่อไปที่ได้มานะคะ คือนี้เลย ทาดาม Sephora It's Palette Delicate Nude Makeup Eye Palette นะคะ มันเป็น Eye Palette ที่แบบเวอร์วังอลังการมากเลยเธอ เพราะว่านี่ ดูจากแพ็กเกจของเขานะคะ เป็นเหมือนหนังอะ่ะ แบบนี้หุ้มหนาๆนะคะ แล้วเปิดมาข้างในก็จะเป็น palette สีนูดๆแบบนี้ แล้วก็มีอายไลเนอร์มาให้นะคะ แล้วก็แปรงมาให้ด้วย แปรงนี้น่าสนใจมากเลยนะ ดูแปรงกันนิดนึง หัว อ๋อ เป็นแปรงเบนอย่างดีเลยนะคะ อ่ะ ถอดออกมาแล้วใส่กลับเข้าไปไม่ได้ด้วยนะ แล้วก็อีกด้านนึงเป็นแปรงหัวตัดแบบนี้ อุ้ยชอบอ่ะ ชอบเลย คือดีๆ สีสวยมากเลยอ่ะลองสวอชกันนิดนึงมะ นี่ โอ้ pigment ก็ได้อยู่นะคะ อุ้ย pigment ดีแน่นเลย สวยงาม คือแบบสิ่งที่แบบสวยงามมาก palette นี้คือแพ็กเกจสวยมากเป็นบุหนังเทียมแบบสวยเลยนะคะ It's Palette Delicate Nude ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,270 บาทนะ ดีๆอ่ะเก็บไปที่ตัวต่อไปกันนะคะ 2 อันเล็กนี้ก่อนดีกว่านะคะ เป็น Marc Jacobs นั่นเอง คือเลอค่ามากนะคะ Marc Jacobs Beauty มาดูอันแรกอันเล็กก่อน โอ้ เป็นลิป Marc Jacobs Enamourate High Shine Lip Lacquer อู้ เป็นสีสวยมากเลยอ่ะสวอชให้ดู เป็นลิปกลอสนะคะ แพ็กเกจสวยมาก เป็นลิปกลอสแบบนี้ ราคาอยู่ที่ 970 บาท ต่อไปยังอยู่ที่ Marc Jacobs Beauty อยู่นะคะ ตัวนี้เป็น Magic Mercier Marker <laughs> โอเค อ่านผิดนะคะ เป็น Marc Jacobs Magic Marker สวยงาม หรูหราอลังการ เปิดออกมาอย่างนี้อายไลเนอร์จริงๆด้วย ยังไม่เคยลองเลยขออนุญาต โอ้ ก็ดำอยู่นะ สีดำอยู่นะคะ หัวก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 980 บาท ได้ลองใช้เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังกันนะจ๊ะตาดำ Burberry นั่นเองตัวนี้ไม่มีราคาแจ้งมานะคะเป็น Burberry ทาดา packaging กินขาดไปเลยนะคะโอ้ความเลอค่าของ Burberry นางให้มาพร้อมกับถุงแบบกำมะหยี่สวยงามแบบนี้นะคะแล้วก็จะมี แปรงมาให้ข้างในด้วยเป็นแปรงหัวตัดแปรงหัว blend แล้วก็แปรงหัวฟองน้ำ3อันตรงนี้นะคะแล้วก็ข้างในนี้โอ้โหความสวยงามเลยค่ะสวยเนาะ สวยมากจริงๆเปิดขึ้นมานะคะเป็น ทาดาเป็นอายแชโดว์นั่นเองนะคะตัวนี้ Autumn Winter Runway Palette นะคะสวยมากเลยเป็นลายทหารไหมนะคะที่ลายเดียวกับหน้าปกเขาเลยแบบนี้ไม่กล้าจิ้มเลยอะจิ้มหน่อยก็ได้ไหมจิ้มจิ้มให้ดูหนึ่งสีอันนี้ ถูเบาๆนะคะอ่ะ นี่นะคะสีเขา เป็นสีอมเขียวๆสวยงามอยู่นะสวยเลยอะ packaging เอาใจไปเลยคือ packaging ของ Burberry เป็นอะไรที่กุ้งกิ้งรู้สึกแบบ มันชวนฝันมันดูแบบคุณหนูผู้ดีอังกฤษนะคะ Becca เธอ Becca ค่ะตอนนี้ Sephora เอา Becca เข้ามาขายแล้วนะคะแล้วคือแบบว่าจะบอกว่าขายถูกกว่าร้านหิ้วอีกนะราคาตัวนี้ Shimmering Skin Perfector Press นะคะราคาอยู่ที่ 1,650 บาทเธอถูกพอๆกับร้านหิ้วเลยอะถูกกว่าด้วยซ้ำปะไม่ต้องไปร้านหิ้วไม่ต้องซื้อร้านหิ้วนะคะซื้อกับ Sephora เนี่ยดีๆราคาคือไม่ได้แพงมากด้วยอะที่เอาเข้ามานะ สวยมากสีที่กิ้งได้มานะคะคือสี Champagne Pop ที่เป็นคอลเลกชันที่คุณJaclyn Hill นะคะออกแบบดีไซน์รุ่นนี้ฮิตมากๆขออนุญาตจินะคะขออนุญาตจิใช้นิ้วจิลงไปนี่ขอแบบมาจิพร้อมๆเพื่อนๆเลยนะเนี่ยกูกิ้งไปโฉบอยู่ที่ช็อป Sephora หลายครั้งนะไปลองจิจิจิ้มจิ้มดูเห็นความเงาเพิ่มขึ้นมาไหมคะอาจจะเห็นไม่ชัดนะเพราะว่าแสงมันแบบเป็นแสงไฟอะแสงห้องแต่คือมันนวลสวยจริงๆเธอสวยเลยค่ะนะคะอะเห็นความเงาเขาไหมเห็นความฉ่ำไหมคะเนี่ย ตื่นเต้นนะที่ได้มาคือจริงๆกุ้งกิ้งอยากได้ตัวที่เป็น Black Light Primer ของเขาด้วยนะคะแต่ว่าเขาส่งตัวนี้ให้มาก็ดีใจมากแล้วนะคะดีใจมีหลายสีให้ไปเลือกนะคะเข้าไปสั่งได้ที่เว็บไซต์เนาะแล้วก็มีตัว Black Light Primer ตัวนั้นอยากลองมากมันจะเป็น Primer ที่ทำให้หน้า glow glow นะคะแล้วก็เครื่องสำอางติดทนด้วยน่าเล่นมาก ตะดำเป็นจากแบรนด์ Zoeva นะคะสีสวยมากเลยดูตัวนี้นะคะ Zoeva Lux Color Blush นะคะสีที่ได้มาเป็นสี Last Love นะคะราคา358 บาทนะตัวนี้มันเป็นสีออกแนวออแกซัมอย่างนี้ปะเป็นส้มแล้วก็มีชีนทองทอง อุ้ยสีก็สวยอยู่นะ สีสวยเลยนะคะ สไตล์ orgasm เลยอ่ะ ราคา 358 บาทเองอะถูกเนาะถูก Zoeva เป็นแบรนด์ Exclusive สำหรับออนไลน์นะคะ สามารถช็อปได้ทางเว็บไซต์เท่านั้น แต่ว่าแบรนด์อื่นๆที่พูดไปอะก็มีทั้งในหน้าช็อปแล้วก็ทางออนไลน์เลยนะ ตัวสุดท้ายที่ตื่นเต้นมากก็คือตัวนี้ ทำทา ดำ Zoeva Rose Golden Luxury Set นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,986 บาท เป็นเซตแปรงนั่นเองนะคะ ซึ่ง ในนี้ก็จะมีแปรงมาให้กระเป๋าหนังเขาหนาดีมากเลยนะ ดีดีอ่ะ 8แท่งด้วยกันนะคะ ก็จะมีอันเล็กๆแบบนี้เป็นเหมือน pencil ก็ไม่เชิงนะคะ มันเป็นแปรง crease นะคะ แล้วก็มีแปรงแบบหัวตัดแบบนี้ สำหรับอายไลเนอร์หรือเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็ soft definer สำหรับแบบ ตรง crease นะคะ blend crease อะไรอย่างงี้ แล้วก็อันนี้เป็นแปรง buffer concealer buffer เอาไว้แบบ buff concealer ใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันใหญ่ fake shape นะคะ เชื่อว่าน่าจะเป็น สำหรับ contour ตรงนี้ ตื่นเต้นมากเลยจริงๆชอบอันนี้นะคะกำลังอยากได้แปรงที่แบบหัวพอดีตรงนี้อยู่เลย แล้วก็มีอันนี้ powder ขนแปรงนิ่มมากนะคะ น่าจะเป็นขนสังเคราะห์ทั้งหมดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นิ่มนะคะ นี่เป็นแปรงปัดแป้ง แปรงปัดแก้ม อันนี้เป็นขนสัตว์หรือเปล่า ขนสัตว์หรือขนสังเคราะห์คะเนี่ย ไม่แน่ใจนะ แต่ว่านิ่มมาก แล้วก็อันสุดท้ายนะคะเป็น Silk Finish น่าจะเอาไว้ลง Foundation นะคะ เป็นแบบ buff Foundation ลงผิวแบบนี้ หัวเป็นแบบนี้นะคะ เก๋ไก่มาก กุ้งกิ้งอยากได้แปรงของ Zoeva มา สักพักหนึ่งอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือแบบมีความสนใจ อยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ Sephora ประเทศไทยก็นำเข้ามาขายที่เว็บไซต์ออนไลน์แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่สนใจเข้าไปดูได้ เซตนี้ทั้งเซตนะคะอยู่ที่ 2,986 บาทเอง แล้วก็จะมีเซตอื่นๆที่ออกมาด้วยแบบว่ามีตอนนี้เขามี Rose Gold 2 แล้วนะคะ ก็จะเป็นสี Rose Gold ชมพูชมพูกว่านี้หน่อย เซตนั้นก็ อยากได้เหมือนกันสวยนะคะสวยงาม กุ้งกิ้งว่ากุ้งกิ้งเนี่ยแหละค่ะถ้าจะแบบไม่รอดนี่ว่าจะต้องไปช็อปต่อแน่นอน เพราะว่าอยากได้ Backlight Primer มากของ Becca นะคะ หมดแล้วสำหรับสิ่งที่เอามาเปิดให้ดูกันวันนี้นะคะจากเว็บไซต์ของ Sephora ประเทศไทยนั่นเองนะคะ www.sephora sephora.co.th นั่นเองสาวๆคนไหนไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในประเทศไทยนะคะก็สามารถช็อป Sephora ได้แล้วนะคะผ่านของเว็บไซต์นั่นเองค่ะวันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกับสิ่งที่ยิงเอามาเปิดให้ดูกันเนาะคือแบบ มันเป็นความปลื้มปริ่มมากๆนะคะแบบมีความเพลิดเพลินชอบไฮไลท์ของ Becca มากเลยนะคะแบบตื่นเต้นเวอร์วีอลังการมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง Sephora ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะลิงก์อยู่ทางด้านล่างเนาะแล้วก็โค้ดก็อยู่ด้านล่างเช่นกันที่ description box นะคะอย่าลืมไปดูกันวันนี้ยิงไปแล้วค่ะเสียงแหบมากแล้วตอนนี้ไม่สบายก็ <coughs> อย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็ฝากไลค์ Facebook Fanpage แล้วก็ follow Instagram กันด้วยแล้วก็อย่าลืมเข้าไป check out นะคะที่เว็บไซต์ sephora.co.th นั่นเองค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย